สวัส
สวัสดีค่ะวันนี้พบกับมันตราพาเพลิน
ดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่ไหนกันคะเด็กๆ C2 Cafe ค่ะ เป็นคาเฟ่บรรยากาศริมทะเลนะคะ แต่อยู่กาญจนบุรีเรานี่แหละค่ะ นะคะบรรยากาศจะสวยแล้วก็ อาหารอร่อยยังไงเดี๋ยวไปกันเลยค่ะ
ไปกันเลย
ค่ะเราเริ่มจากข้างบนนี้เลยนะคะ ตรงที่เรานั่งเนี่ยจะเป็นส่วนชั้นบนนะคะ เป็นห้องกระจกมองออกไปก็จะเห็นข้างล่างที่เขาจะทำบรรยากาศเหมือนริมทะเลอะค่ะคุณผู้ชมมีต้นมะพร้าวนะคะแล้วก็มีเก้าอี้นั่งนะเหมือนบรรยากาศเหมือนเรามาเที่ยวริมทะเลเลยค่ะ แต่ว่าหรูๆนะคะดีๆแต่ว่าอยู่จังหวัดกาญจนบุรีเราค่ะคุณผู้ชมนะคะ วันนี้เรามีแขกมาด้วยใครคะหนูตา
พี่นนท์ค่ะ
<laughs> แล้วก็เดี๋ยวเราไปเดินดูรอบๆกันนะคะว่า บรรยากาศเป็นยังไงกันบ้างไปกันเลยค่ะ
ไปกันเลย
Come on.
เริ่มจากทางเข้าแสนจะสวยที่นี่เลยนะคะ ก็จะเห็นวิวทะเลนะคะ ทะเลแสนสวยค่ะ หนูมันตาชอบมาทะเลมากเลยค่ะ เหมือนเราไปทะเลจริงๆเลยค่ะ มีต้นมะพร้าวด้วยค่ะ เหมือนเราอยู่ในโรงแรม5ดาวค่ะ เดี๋ยวจะเข้าไปในคาเฟ่แสนสวยกันเลยนะคะ ข้างในคาเฟ่สวยมากเลยค่ะ แล้วก็สบายมากเลยค่ะ มีเครื่องดื่มเย็นๆอร่อยๆให้ด้วยค่ะ สั่งเครื่องดื่มแล้วเดี๋ยวไปเที่ยวข้างบนของคาเฟ่กันเลยนะคะ มันจะมี2ชั้นค่ะ
ว้าว นี่เป็นชั้น2ค่ะ คุณผู้ชม ตกแต่งไว้สวยมากเลย มีมุมฟลามิงโก้ด้วยค่ะ ส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนห้องแอร์เหมือนกันนะคะ คุณผู้ชม ก็เหมาะสำหรับครอบครัว มานั่งสังสรรค์กันนะคะ มองออกไปจะเห็นวิว นะคะ ทางด้านนอก บรรยากาศจะเหมือน อยู่ทะเลเลยค่ะคุณผู้ชม ก็จะมีต้นมะพร้าว มีที่นั่ง เดี๋ยวเราได้เครื่องดื่มแล้วเราไปเลือกดูนะคะ ว่าเราจะนั่งวิวตรงไหนกัน <laughs> ลูกค้ามาถ่ายรูปกัน เดี๋ยวเราไปดูข้างล่างกันค่ะคุณผู้ชม เมื่อกี้ตอนเข้ามาเนี่ย เราสั่งเครื่องดื่มไว้แล้ว เดี๋ยวเราลงไปดูว่าเครื่องดื่มได้หรือยัง แล้วเดี๋ยวไปหาที่นั่งกันนะคะ เดี๋ยวไปดูเรื่องวิวสวยๆกันค่ะ จะได้มีวิวเซลฟี่แล้วก็ถ่ายมาฝากเก็บมาฝากคุณผู้ชมกันด้วย ค่ะ เราไปข้างล่างกันค่ะเด็กๆ
ไปกันเลย
ไปค่ะ มาแล้วค่ะเครื่องดื่ม อันนี้ของป้า สายกาแฟ อันนี้อะไรคะป้าสั่งอะไรคะ
เอสเปรสโซ่
เอสเปรสโซ่ค่ะ อันนี้เดี๋ยวก่อนค่ะ สักครู่นะคะ ขอเวลาเด็กก่อนเด็กน้อย อันนี้คืออะไรนะส้มซุยุเหรอคะ
ยูสุ
ส้มยูสุใช่ honey เหรอคะ
เป็นสมูทตี้ปั่น
honey โซดา แล้วก็สมูทตี้ค่ะ เป็นแบบปั่น สดชื่นค่ะคุณผู้ชม เมนูนี้แนะนำเลยนะคะ ที่นี่เครื่องดื่มเขาจะ หน้าตาคือหน้าตาสวยแล้วก็รสชาติอร่อยด้วยค่ะคุณผู้ชม คือไม่ใช่แค่หน้าตาสวยอย่างเดียวนะคะ
Okay.
ต้องลองมาชิมค่ะคุณผู้ชมมานะคะ อย่าลืมนะคะ ลองเครื่องดื่มเขา ขอแนะนำเลยค่ะ
ชั้นล่างก็จะตกแต่งเหมือนทะเล เหมือนบรรยากาศทะเลค่ะ มีรูปท้องฟ้าทะเลพวกนี้ด้วยนะคะ นี่คือรูปที่หนูตาบอกไปนะคะ มีหอย มีต่างๆ นานา มีเรือใบ ก็จะสวยเหมือนทะเลนะคะ
เหมือนริมทะเลเลยค่ะคุณผู้ชม ข้างล่างจะมีเป็นแพลงไปด้วยนะคะ เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูค่ะ จะมีเป็นแพลงไปนะคะ ข้างล่าง ด้านนู้นนะคะ ทางที่จะลงไปแพข้างล่าง เดี๋ยวเราไปนั่งโซนทางนู้นกันค่ะ โซนทางนู้นก็จะดูวิว ถ้าทางวิวจะสวยแล้วก็ร่มรื่นหน่อย ไปกันเลยค่ะ
ขอพรพระผู้จัดการ
ยูฮู
โอ้โห รถไฟ ปูดปูดรถไฟ ต่อแถวก็เป็นรถไฟ เฮ้ยโดนหน้าหนู
นี่เป็นอีกมุมหนึ่งค่ะ มุมถ่ายภาพสวยค่ะ บรรยากาศสบายมาก เห็นสะพานด้วยนะคะ วิวดีมากเลยค่ะ เป็นสะพานทางหน้าศาลากลางคุณผู้ชมที่จะมาเดี๋ยวมี GPS อยู่ใต้คลิปนี้นะคะมาตาม GPS ได้เลยค่ะ มาสัมผัสบรรยากาศสวยๆริมทะเลไม่ต้องไปทะเล ที่กาญจนบุรีก็มีทะเลให้คุณผู้ชมมาผ่อนคลายกันค่ะ เด็กๆเล่นน้ำกันค่ะ
ไปไหม
มีเจ็ตสกีวิ่งผ่านด้วยค่ะ ที่นี่ก็จะมีที่พักนะคะเร็วๆนี้ อาจจะเป็นสักช่วงปลายปีหรือต้นปีหน้าต้องติดตามในเพจนะคะ เข้าไปในเพจของเขาได้ C2 นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนที่เขาทำเป็นที่พักนะคะ ก็จะเชื่อมต่อกับส่วนที่เป็นคาเฟ่ส่วนคาเฟ่เนี่ยค่ะ ประมาณสัก อาทิตย์หน้าค่ะ จะเริ่มมีค่ะ เริ่มมี การขายอาหารตอนเย็นนะคะให้มานั่งทานอาหารตอนเย็น ชมวิวช่วงเย็นๆได้ ยังไงก็ติดตามในเพจเขานะคะ ว่าจะเริ่มมีอาหารขายเมื่อไหร่ นะคะ สำหรับช่วงนี้ถ้า คุณผู้ชมอยากจะมาชมวิวบรรยากาศชิลๆเหมือนริมทะเลก็มาทานเครื่องดื่มและ ของว่างกันก่อนนะคะพวกเค้กก่อนนะคะ มีความสุขใช่ไหมคะ <laughs> ขาแดนสองคน
Everybody shake it, baby.
เป็นไงบ้างคะเด็กๆสวยไหมคะ
สวยค่ะ
สวยครับสนุกไหมคะสนุกุ
สน กค่ะ
ครับใครที่มาเที่ยวเมืองกาและคิดถึงทะเลนะคะแวะมาที่นี่ค่ะรับรองหายคิดถึงทะเลค่ะ วันนี้ ฝากอะไรคุณผู้ชมคะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งคลิปนี้ด้วยนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบา
ขอบคุณที่รับชมค่ะ
ย ขอบคุณค่ะ กดไลค์ กด subscribe กด แชร์ กดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อจะได้รับชมคลิปใหม่ๆของหนูมันตา เป็นกำลังใจให้หนูมันตาด้วยนะคะ วันนี้หนูมันตาขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย